มา
ให้น้องๆแนะนำตัวทีละคนก่อน
นะครับ สวัสดีครับพวกเรา PERSES ครับ
สวัสดีครับผมจังครับ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับ
สวัสดีครับผมกฤตินครับ
สวัสดีครับผมเนครับ
สวัสดีครับผมอากี้ครับ
เป็นไงบ้าง2 ปีเนาะกว่าที่เราจะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขึ้น debut stage ความรู้สึกครั้งแรกก่อนที่ได้เหยียบเวที เดบิวต์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
โห
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย
จริงๆ ทุกคนคือแบบว่าก่อนขึ้นเวทีเราครึ่งชั่วโมงครับเรา warm ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเหมือนเราสั่นมากๆเพราะว่าตื่นเต้นครับ เพราะว่า 2 ปีใช่ 2 ปีที่เราฝึกมาเพื่อวันนี้วันแรกของเราครับ แล้วก็ มีคนมาสนับสนุนเยอะมากๆเลยครับ ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาให้กำลังใจพวกเรา PERSES ครับผม พวกเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ เพื่อตอบแทนแรงสนับสนุนของทุกคนครับผม
ปาล์มมาเป็นไงบ้าง
ของผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแบบก่อนขึ้นเวทีมันแบบใจเต้นแบบตุบๆตลอดเวลาครับแต่ เราก็พยายามแบบหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกครับเหมือนที่ครูสอนเอาไว้ครับก็มันก็โอเคขึ้นครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่แบบมาเชียร์เราในวันนี้ครับ
ครับ
แล้วก็
ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับจนถึงตอนเนี้ย แบบพอเราได้ขึ้นเวทีก่อนเราขึ้นเวทีกันจริงๆครับแบบเหมือนทุกอย่างมันเหมือนโลกมันหยุดเลยครับแล้วแบบเราตัวสั่นไปหมดเลยครับแล้วเราแบบทำตัวไม่ถูกเลยพี่เราแทบจะกรี๊ดออกมาเลย ใช่แต่ว่าพอทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็แบบรู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเชียร์กันวันนี้
ใช่
นี่นะครับ
สำหรับผมก็ เหมือนก่อนขึ้นก็ตื่นเต้นมากแล้วแบบพอขึ้นมาบนเวทีแล้วแบบเห็นแบบ ผู้คนที่มาให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าแบบมันเติมเต็มพวกเรามากๆที่แบบว่าเรา ใช้เวลากับมันมาแบบตลอด 2 ปีเนอะมันแบบมันเติมเต็มพวกเราจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรา
ปากี้ครับ
ครับผมก็ ผมดีใจมากครับดีใจมากๆเลยที่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็คือพวกเราก็ฝึกกันมานานอย่างที่ว่าไปก็ ดีใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาที่สนับสนุนเราตั้งแต่เรายังไม่ได้เดบิวต์เลยด้วยก็มีครับพวกเราก็แบบแอบไปอ่านกันมาบ้างเนาะใช่ไหมใช่ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
หายเหนื่อยไหมกับการโชว์ครั้งแรกของเราต่อหน้าทุกคนขนาดนี้
จริงๆ ก็จริงๆ ไม่ได้อยากใช้คำว่าหายเหนื่อยแต่ว่าเหมือนแบบเรารู้สึก มันแบบมันมีแรงขึ้นมันเติมเต็มมันเหมือนมันมีแรงที่จะทำในทุกๆวันแบบอีกขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่า เราก็รอวันนี้จริงๆอะครับ แล้วก็ ตั้งใจจะทำให้มันดียิ่งๆขึ้นไปอีกครับพวกเราก็จะฝึกฝนทุกๆวัน ฝึกร้อง ฝึกเต้นทุกๆวัน แล้วก็เพิ่มความสามารถใหม่ๆมาให้ทุกๆคนดูแน่นอนครับ ผมรอติดตามเลยครับ
ใช่
พูดถึง PERSES หน่อย PERSES นั่นคือ
PERSES ก็คือ
PERSES เป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกครับที่แบบว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับ มันเหมือนแบบว่าเราเอาเทพองค์เนี้ยเนี่ยมาแบบ เป็นเหมือนแบบพวกเรา 5 คนที่พยายามทำลายกรอบเดิมๆของพวกเราที่แบบเราเคยผ่านมาหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็แบบพัฒนาตัวเองไปแบบเรื่อยๆทุกวันทุกวันให้แบบตัวเราพัฒนาขึ้นไปในเรื่อยๆเลยครับ ครับ
ใช่
วันนี้มีความสุขมากแค่ไหนครับกับที่แบบ เราได้โชว์ performance ของเราพวกเราที่มันเก็บมาตั้ง2 ปีอ่ะที่แบบได้โชว์ออกมา
เหมือนมันได้ปลดปล่อยเลยอะครับแบบมันอัดอั้นมาแล้วเราก็เห็นแบบกำลังใจของทุกคนนะครับที่แบบในโซเชียลมีเดียที่แบบทุกคนคอยให้กำลังใจเราแล้วแบบพอวันนี้เราก็อยากทำให้เต็มที่ครับแบบตอบแทนทุกคนนะครับที่มาดูเราในวันนี้ครับ
แล้ววันนี้คืน2 ทุ่มเนี่ยตอนนี้กำลังปล่อย MV เพลง My Time
ครับผม
บอกแฟนๆหน่อยว่า มัน อัดอั้นสิ่งมันอัดสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ยังไงบ้าง
ก็เหมือนเพลง My Time ครับก็ เหมือนเป็นตัวตนของพวกเราครับที่เหมือนพวกเราก็ใส่เข้าไปในเพลง เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับพวกเรา PERSES ได้มากขึ้นครับก็ ช่วยกันคิดช่วยกันหากับพวกพี่ๆทีมงานครับ ช่วยกันมานานพอสมควรเลย ก็ในเพลง My Time ก็เหมือนมีพวกเรานี่แหละ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน เอ็นดูด้วยนะครับพวกเรา PERSES ก็ ตื่นเต้นอะ
เข้าไปดูกันได้นะครับผมที่
เขินจัง
YouTube อะไรนะ
GNEST
YouTube Channel GNEST_official นะครับผม
2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนะครับ
ครับผมก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มอ๋อเสียงหาย <laughs> ก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ก็มี PERSES_official ครับ แล้วก็ GNEST_official ครับ ก็เข้าไป Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผม
สุดท้ายให้แต่ละคนเนี่ยบอกถึงแฟนๆที่เรากำลังจะ ออกไปหาพวกเขาแล้ว หลังจากนี้จะได้เจอกันอีกเยอะแน่นอนอยากบอกอะไรพวกเขาบ้างแต่ละคนเลย เริ่มที่ไทยก่อน
อ่ะพี่จัง
ก็อยากจะบอกแฟนๆว่าอะไรบ้างใช่ไหมก็อยากจะบอกว่าพวกเรา PERSES 5คนน่ะพวกเราจะพยายามพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันมากกว่านี้ครับผม พวกเรามีอะไรที่ยังเก็บไว้อยู่อีกครับผมที่จะมาปล่อยให้ทุกคนดูในอนาคตแน่นอนครับ
ปาล์ม
ของผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ เพราะว่าแบบ พอเราได้รับกำลังใจจากทุกคนมันเหมือนแบบช่วยให้เรามีพลังฮึบขึ้นมาอีกทีนึงครับ แล้วเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ก็ขอฝาก PERSES ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะตอบแทนทุกคนอย่างสะสมแน่นอนครับผม
สะสม
สะสมแน่นอนครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้ดูครับ แล้วก็อยากมอบความสุข แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับ ใครหลาย ๆ คนอีกเหมือนกันครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับผมก็ เหมือนพวกเราก็เหมือนจะแบบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเพื่อพัฒนาตนเองนะครับ แล้วก็แบบหา way ใหม่ๆให้กับพวกเรา ให้แบบว่าเรามีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ แล้วก็ส่งกำลังใจพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
งั้นผมฝากเป็นแฟนๆอินเตอร์แล้วกันครับผมก็ Hey guys, we are PERSES and we just want to say hello to all the fans that are watching us right now. Our debut single is out now on YouTube channel GNEST_official, and we hope you like it. See you soon.
See you soon.
See you soon. Yeah.
อ่ะช่องทางไหนอย่าลืมฝากเขาด้วยค่ะลูกที่จะมาติดตามผลงานของเรา
สำหรับช่องทาง
ก็สำหรับ MV ของพวกเรานะครับ debut single ของพวกเรา My Time สามารถดูได้ที่ YouTube Channel GNEST_official นะครับ GNEST_official ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามแบบพวกเราเนี่ย ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับผมก็คือ
ใช่
PERSES_official ครับผม
PERSES_official อ่ะแล้วก็ขอฝาก IG ของพวกเราทั้ง 5 คนไว้ด้วยนะครับผม พี่จ่างก่อน
ฝาก IG ผมด้วยนะครับ
ไม่
JUNGWBOO นะครับผม
อ่า
ของผม PALMWW ครับ
ของผมนะครับก็ KRITXXN นะครับ
ของผมก็ nay.naran นะครับ
ของผมเป็นชื่อผมภาษาอังกฤษเลยครับผม แล้วก็ใส่ underscore ทุกตัวก็คือ p_l_u_g_g_g_y ครับผม
ไม่กิน
ยากสุดเลย